คือตอนน้ำท่วมมันมานะผมแค่รู้ก่อนว่าปัญหามันคืออะไรแล้วผมแก้ยังไงได้บ้างปัญหาคือใครผมเห็นคลิปของนับเบิลนาคอนผมก็โทรหาภรรยาเขาเพราะว่ามือถือของนับเบิลนาคอนตกน้ำผมก็โทรหาคุณจูนผมถามเลยต้องการอะไรที่ให้ผมช่วยมีอะไรที่ผมช่วยได้เขาต้องการ3อย่างน้ำอาหารแห้งไม่เอาอาหารสดนะเพราะมันไม่มีที่ทำกับข้าวและ3คือเสื้อผ้าเพราะเขาตัวเปียก3อย่างก็คิดถึงน้ำแบบว่าโอเคแล้วธุรกิจเจ้าไหนผลิตน้ำได้เยอะที่สุดสิงห์โทรพี่เต้เลยพี่เต้ส่ง 2,000 แพ็คให้เขาหน่อยได้ไหมพี่เต้บอกว่าจัดการให้2คิดถึงอาหารคิดถึงใครผมคิดถึง CP ผมก็โทรหา CP บอกว่าเฮ้ยล็อตหนึ่งที่อาหารของ CP อาหารแห้งเนี่ยอาหารแห้งเท่านั้นนะส่งให้ location นี้ได้ไหมเรียบร้อย3เสื้อผมคิดถึงใครไม่ได้เลยยี่เป่าแล้วผมก็มี contact ยี่เป่าผมก็โทรหาเขาคุณทอนขอตอนนี้มีล็อตเท่าไหร่ขอแบบเป็นไซส์แบบ free size นิดนึงอ่ะจะได้ใส่ให้ทุกคนมีค้างอยู่กี่ตัว 7,000 โอเค 7,000 ตอนแรกเขาไม่รู้ว่าส่งยังไงแล้วก็โทรหา Flash พี่คมสันผมมีล็อต 7,000 ตัวเนี่ยส่งให้หน่อยได้ไหมจัดการให้ปัญหาไม่ได้แก้ยากพี่แต่เราต้อง coordinate ถูกจุดนี่สิ่งที่สำคัญมากๆคือมีปัญหาก็แก้ปัญหามีอุปสรรคก็แก้อุปสรรคบางอย่างผมบอกพี่ทุกอย่างที่ผมพูดนะครับผมไม่ต้องมาประชุมไม่ต้องมา war room ไม่ต้องมาปรึกษาคนนู้นปรึกษาคนนี้ผมถามคนที่เดือดร้อนอยู่มีปัญหาอะไรบ้างและผมก็โทรหาคนที่ช่วยได้เลยจบไม่มีคนกลางไม่มี vice president ไม่มี marketing manager ไม่มีเลขาไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะผมรู้แต่ว่าปัญหาคืออะไรคนแก้ปัญหาคือใคร match เขาจบ
มันไม่ได้ล่าช้าครับในการปฏิบัติมันไม่ได้ล่าช้าครับไม่ได้ติดขัดครับทำงานกันอย่างเต็มที่ครับในช่วงที่มันเกิดเหตุใหม่ๆทุกคนต้องกระจายกำลังกระจายทรัพยากรกระจายกำลังพลลงไปช่วยเหลือชีวิตความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนเป็นลำดับแรกก่อนตอนนี้เมื่อเราทราบปัญหาหลายๆเรื่องแล้วเราถึงมาเร่งจัดตั้งกองบัญชาการทั้งส่วนหน้าส่วนสนับสนุนนะครับเพื่อแล้วก็ใช้สถานการณ์ฉุกเฉินพรก.สถานการณ์ฉุกเฉินในการกำกับดูแลช่วยเหลือเต็มที่ครับช่วยเหลือเต็มที่ครับตอนนี้ทุกอย่างที่มีอยู่ระดมลงไปอย่างเต็มที่นะครับงบประมาณทรัพยากรแล้วก็การสนับสนุนจากทุกองค์กรที่รัฐบาลกำกับดูแลอยู่ตลอดจนความร่วมมือที่เราได้มาจากทางองค์กรต่างๆทางภาคเอกชนนะครับเราก็สนับสนุนลงไปอย่างเต็มที่ก็ถ้าไม่มีฝนเติมเข้ามาตอนที่ผมไปเมื่อวันอาทิตย์นะครับตอนเย็นก็ตะเวนดูอยู่ก็ฝนอยู่เท่านี้แล้วเขาก็บอกเดี๋ยวโทษทีวันเสาร์เขาบอกมันน่าจะหยุดแล้วนี่ฝนน่าจะฝนท้ายๆแล้วมันก็กลับมาอีกเขาถึงเรียกพยากรณ์อากาศบางทีเขาก็พยากรณ์ถูกบางทีเขาก็พยากรณ์ไม่แม่นยำมันก็เกิดเหตุได้นะครับเราไปเน้นในเรื่องของการรับมือให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เป้าหมายตอนนี้ก็คือก่อนที่จะไปดำเนินการอย่างอื่นใดๆเอาเป้าหมายของการช่วยเหลือช่วยชีวิตแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ประสบภัยให้มากที่สุดก่อน